สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่อง i robot ที่วิลสมิธเป็นคนแสดงนะครับ หนังค่อนข้างเก่ามามากแล้วนะครับ ประมาณปี สองพันสี่ มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทำไมผมถึงแนะนำหนังเรื่องนี้นะ อันนี้ต้องขอย้อนกลับไปหลายวันก่อน พอดีผมกำลังเคลียร์รูปภาพที่ผมถ่ายไว้ในเกมครับ พอดีผมอะเป็นคนชอบถ่ายรูปในเกมเพื่อเอาเนื้อเรื่องมาสรุปครับว่าเป็นยังไง คือตอนที่กำลังเล่นอะผมมักจะข้ามเนื้อเรื่องครับ แบบอ่านผ่านๆไวๆครับ แล้วก็ถ่ายรูปในเกมเอา แล้วค่อยมาสรุปอ่านที่หลังนะครับ คราวนี้ตอนผมกำลังเคลียร์รูปต่างๆอยู่เนี่ย เลื่อนไปเลื่อนมาไปเจอรูปหนึ่งนั่นคือตอนที่เราเจอ clara กับคุณ svarog ครั้งแรกนะ ในเรื่องของเมือง belobog นั่นเอง โดยที่เราเจอครั้งแรกนั้นคุณ svarog ได้พูดกับเราว่าเขาอะคำนวณตัวเลขในสถานการณ์ต่างๆไว้แล้วว่าเหตุการณ์นี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์สำเร็จและล้มเหลวกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของหุ่นยนต์นะ แล้วก็ เอ ไอ ครับเวลาที่ทำอะไรก็ตามอ่ะมันต้องคำนวณไว้ก่อนไงว่ามีโอกาสสำเร็จหรือล้มเหลวกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าโอกาสสำเร็จมากก็อาจจะทำได้นะ หรือถ้าคำนวณแล้วล้มเหลวเยอะอย่างเงี้ย เออตัวหุ่นยนต์หรือ เอ ไอ มันก็จะไม่ทำนะ ประมาณนี้นะ ในเรื่องหนัง i robot ที่ผมแนะนำเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นแหละครับ เรื่องการคำนวณอัตราความสำเร็จหรือล้มเหลวเป็นเปอร์เซ็นต์ คือใช่ว่าเราจะดูแต่ตัวเลขเพียงอย่างเดียวนะ เหตุการณ์บางอย่างนั้นบางทีคำนวณด้วยตัวเลขไม่ได้ มันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไงครับ ซึ่งหุ่นยนต์หรือ เอ ไอ บางทีอ่ะมันนึกคิดแบบมนุษย์ไม่ได้ไง หนังเรื่องนี้จะบอกว่าทำไมพระเอกของเราอ่ะ ถึงเกลียดหุ่นยนต์นักหนา แบบไม่ชอบขี้หน้าแบบเหม็นขี้หน้าอะไรอะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะ รู้สึกว่าเรื่องนี้มีแบบนิยายด้วยนะครับ อันนี้ผมขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่เคยอ่านนิยายเรื่องนี้เลย เห็นว่านิยายเรื่องนี้ในเรื่องละเอียดกว่ากว่าหนังค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะ มันเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว หนังที่ทำจากนิยายส่วนใหญ่อะมักต้องตัดทอนออกอยู่แล้ว เพราะหนังมันจะยาวเกินไปครับ ต้องตัดรายละเอียดปลีกย่อยออก ซึ่งบางทีรายละเอียดนั้นนะคนที่อ่านนิยายมาบางที อาจจะมองว่าสำคัญมากก็ตามนะ ก็สรุปแล้วสรุปแล้วใครที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้นะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ สวัสดีครับ